สวัสดีครับมาดูแนวทางหุ้นรอบบ่ายนะครับ หุ้นรอบบ่ายของวันจันทร์นะครับ หุ้นรอบบ่ายจะเป็น สอง ตัวล่างนะครับของ สาม รอบนะครับ นิเคบ่ายจีนบ่ายฮั่งบ่ายนะครับ เลขของวันจันทร์คือเลข เจ็ดหก นะครับคำว่ารูดขึ้นลง ยี่สิบสี่ ตัวคือ เจ็ดหก บวก ยี่สิบสี่ ได้ ศูนย์ศูนย์ นะครับ เจ็ดหกลบ ยี่สิบสี่ ได้ ห้าสิบสอง นะครับ ก็คือกดตั้งแต่ ห้าสอง ห้าสาม ไล่ไปถึง เจ็ดห้า เจ็ดหก ไล่ไปถึง เก้าเก้าศูนย์ศูนย์ นะครับ ครบครบคือ สี่สิบเก้า ตัวนะครับ แต่ก็เหมือนเดิมนะครับ ตอนกดจริงบางท่านอาจจะเลือกสุ่มตัดทิ้งเอาเองได้บ้างนะครับ อาจจะไม่ต้องรูดครบก็ได้นะครับ หรือว่าจะรูดครบก็ได้นะครับ แต่ถ้าตัดแล้วอย่าตัดตัวที่ถูกออกนะครับ ต้องย้ำว่าอย่าตัดตัวที่ถูกออกนะครับ แล้วก็ใน YouTube กับ Facebook ถ้าไม่ติดอะไรผมจะลงแบ่งปันเฉลี่ยแต่วันจันทร์กับอังคารเป็นหลักนะครับ ส่วนท่านที่จะตามทุกวันในไลน์กลุ่มก็ปีละ หกร้อย บาทนะครับ ตามอัดได้ทั้งปีนะครับ แล้วก็นอกจากมันมี สองสาม รอบนะครับ นิเคถูกคือหยุดปลอดภัยที่สุดนะครับ นิเคไม่ถูกเบิ้ลทบไปที่จีนทบไปที่ฮั่งนะครับ โอเคนะครับแล้วเดี๋ยวมาลุ้นผลกันนะครับหุ้นรอบบ่ายของวันจันทร์นะครับ